สวัสดีครับ 13 ตุลาคม 2559 ไทยด้าวร้าวรอนสะท้อนไหว เป็นวันที่พ่อหลวงปวงชาวไทย ท่านจากเราไปแสนไกลไร้วี่แวว พ่อหลวงผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิต พ่อสถิตอยู่กลางใจอันผ่องแผ้ว พ่อผู้ให้ผู้นำผู้ชี้แนว พ่อประดุจโคมแก้วของผองชน หลักพอเพียงเลี้ยงตนให้พ้นทุกข์ คือหลักแห่งสันติสุขมัชฌิมผล เจริญไกลไปทั่วในสากล หลักการพ่อที่คิดค้นล้วนทรงคุณ ดีใจที่เกิดใต้ร่มบุญพ่อ ทุกครั้งที่รันทดท้อบุญพ่อหนุน คำสอนพ่อคอยเตือนใจให้ต้นทุน ถือเป็นเนื้อนาบุญเป็นทุนรอน พ่อไปไกลอยู่แห่งไหนขอให้สุข ขอให้พ่อปราศจากทุกข์ได้พักผ่อน ขอพ่อสุขในสัมปรายสถาพร พ่อสถิตนิรันดรอยู่ในใจ ทุกความดีที่กระทำน้อมนำผล กุศลบุญไทยทุกคนร่วมใจให้ แด่พ่อหลวงของเราของเผ่าไทย สุดหัวใจสุดศรัทธาข้าทั้งปวง ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์